โอ้โห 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 เพลงมันมากเลยอ่ะพี่เอกดูดิ <laughs> เพลงเต้นไงเพลงเต้น
เพลงอะไรอ่ะ
โอ้โห มันจริงๆเลยอ่ะ
เอา พี่เอกออฟไปแล้วอ่ะพี่เอกไม่เปิดพี่เอกหนวกหู
ว้าวสุดยอดมากเลยดูดิ โอ้โหพี่เอกดูดิ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออว่า
เพื่อนตัวใหญ่จัดเลยอ่ะ
พี่ฝนพามาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
พามาเล่นเกมไง
โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเกมบล็อกสีเนี่ยไอพี่เอกเอาอะไรดีอ่ะ มันมีแมปน้ำท่วมกับขี่เมฆ พี่ฝนเอาขี่เมฆก็แล้วกัน
พี่เอกจะเป็นขี่เมฆใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ฝนเอาขี่เมฆไปแล้ว
พี่เอกจะเป็นซุนหงอคง
มาแล้วมาแล้วเว้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ย อย่างเท่อะเอ้ยอ่า
<laughs> เฮ้ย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 ต้องเลือกสีเลือกสีเลือกสี
สีแดงใช่ไหม
ฮึบนี่นี่สีแดงที่ไหน
โอ้เกือบไปเกือบไปเอ้า
ไม่ใช่สีแดง
ไอ้โธ่มันก้อนเมฆ
เอาทำไมตกไปแล้วอ่ะ
เมฆปลอม
มันสีเขียวไงสีเขียวอยู่ไหนเนี่ยสีเขียวเจอแล้วโอ้โหมันกระโดดไม่ได้ด้วยอ่ะ
โอ้ ทำไมพี่เอกตายอ่ะ
เนี่ยมันกระโดดไม่ได้อ่ะทุกคนมันเลื่อนได้อย่างเดียว
ได้แค่ไถๆอ่ะ
ฟ้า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 อยู่ไหนเนี่ยฟ้าโอ้โหฟ้าอยู่ไกลมากเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ทันแล้ว ล่วง
ไกลจัดเลยอ่ะดูดิ
โอ้อะไรเนี่ย
โห ทำไมขี้โกงกันขนาดนี้เนี่ย
นี่พี่เอกพาเพื่อนจอร์จมาหา
อะไรอ่ะ
นี่
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนเพื่อนจอร์จอ้าว
<laughs>
โอ้โห นี่มันสายพันธุ์คอยาวนี่นะ
เออ
เออเออเดี๋ยวขอไปรับมั่ง
เย้
เอาอันไหนดีอ่ะ
ได้ทุกอันแหละ
ได้ทุกอันเลยเหรองั้นพี่ฝนขอเป็นน้องผึ้งดีกว่า
เฮ้ยพี่เอกได้แมวมา
เฮ้ย น่ารัก ดูดิ
อันนี้มันแมวหรือหมูเนี่ย
กระต่าย
เหรอ
กระต่ายหรือหนู
ไม่รู้
ใช่ไหม
อันนี้ห้าร้อยได้รีว่ะ
น่าจะเป็นกระต่ายพันลบหรือเป้ล่า
โอ ได้ชั้นนี้แล้วเหรอ
เอานี่ไงเว้ยดูดิ มีหมีหน้ากอดด้วยอ่ะ
เขาหน้ากอดหรือเขากอดเราอยู่
เออเขากอดเราอยู่อะทุกคนโอ้ยน่ารักมากแสดงว่านี่เขาปล่อยให้เรารับฟรีแน่นอนเลยอะ
เฮ้ย ใช่เพราะครบตามจำนวนคนไลค์แล้วว่าแต่ว่า
โห
เราจะได้ลงแล้วนี่ไงคนนี้เขาเข้ารอบแล้วเห็นเปล่า
เข้ารอบแล้วเหรองั้นเดี๋ยวคราวนี้เราจะได้ขี่อะไรอะ
ไม่รู้คราวนี้พี่เอกจะชนะให้ได้เลย
เฮ้ยน่ารักจัดเลยอะดูดิ
พี่เอกจะต้องชนะให้ได้เลย
จริงเหรอแพ้พี่ฝนไปก่อนก็แล้วกัน
จริง โอ้โธ
มาแล้วเอาอันไหนอะ
่ เฮ้ย มีลูกโป่งอ่ะ
เฮ้ยมันมีลูกโป่งอะเอาลูกโป่งดีกว่า
เอาลูกโป่ง ลูกโป่งช่วยชีวิต
<laughs> เฮ้ยแกน่ารักจัดเลยอะ
เจ้าไฮฮิวก็กลัวเหลือเกิน
เออกลัวแบบสูงเกินไปนี่ไงลูกโป่ง
นี่ลูกโป่งลูกโป่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยลูกโป่งน่ารัก
สีอะไรเพิ่มเพิ่ม
พับพ่อพับพ่อพับพ่อ
สามสองหนึ่ง
ได้แล้วโอ้โหเอ้ยเกือบหล่นหุยเพื่อนหล่นเต็มเลยอะดูดิ
เกือบไป กระโดดไม่ได้ด้วยพี่ฝน
เออมันกระโดดไม่ได้อะนี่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 หลอกเราหลอกเรา
เรด ไลท์เรดนี
ไม่หลอกเราเมื่อกี้หลอกเราเรารู้หุยเพื่อนตกต่อหน้าต่อตาเลยอะ
่ ยืนเหมือนจะหล่นนะพี่ฝนเนี่ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยอันไหนอะ
สีนี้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 
ทีนี้เหรอ
นี่มากระเถิบมา
กระเถิบมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ทำไมพี่ฝนลอยอยู่กลางอากาศ
ลอยที่ไหนเอาไปแล้ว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 
นี่ มาเจนต้าอันนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เล่นอ้า
<laughs> ทำอะไรน่ะ
โห อุตส่าห์จะบอกว่าไม่ได้เล่นนานตาหลอกสีเรา หล่นเลยอ่ะ
สีหลอกตา
เออ สีหลอกตา
ตาหลอกสี สีหลอกตา
มาแล้ว
อะไรอ่ะเฮ้ยปลาโลมา
เอาไหนนี่ดีกว่า เออ dolphin dolphin mode
โอ้ย เพื่อนเอาอันนู้นไปอ่ะ
อะไรหรอ
ไอ้ที่แบบ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่ที่เป็นเป็นล้อๆอ่ะ
เป็นล้อเหรอสเก็ตเหรอ
นี่ไง เออ เรียกอะไรอ่ะ สเก็ตสกูต
อะไรเนี่ยเอ้ ยเกลเกลเกลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เกือบไปเกือบไป นี่แน่
มาแล้วมาแล้วได้อยู่เฮ้ยอย่าไถไปนะเมื่อกี้ตกไปแล้วอะ
ไถเล่นก็หล่นนะดิ
เฮ้ยฟักทองมันตกลงมานะเมื่อกี้
เขียวไหน
เขียวนี้เปล่า
เขียวนี้ เขียวนี้
เขียวนี้อือหือเกือบไป
อยู่ด้วยนะเพื่อน
ไหนแล้วเฮ้ยอันนี้กระโดดได้อะทุกคน
ใช่ อันนี้กระโดดได้ อยู่ด้วยนะเพื่อน เราอยู่ด้วยนะเอ้ยไปไหน
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลนี่นี่นี่บราวบราว
เอานี้เอาไกลๆแหละ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอันตราย
โอ้ย
อันตรายน่าดู
รู้สึกว่ามีหมีเกาะหลังมาเนี่ยนะหนักยิ่งกว่าจอร์จอีกอะ
เออ จะปลอดภัย
เออ yellow yellow yellow
ปลอดภัยหายห่วงโอ้โห
เออหือเกือบล่วง
พี่เอกเห็นพี่ฝนกระโดดแบบเส้นจะแดงผ่าแปด
เกือบล่วง ชมพูเออหือนี่นี่นี่ชมพูนี่ชมพูนี่
ชมพูนี่ป่ะ ชมพู เอ้ย เพื่อนหล่นไปแล้ว
ชมพูอ่อนๆแล้วก็สีอะไรอ่ะ
Green dark green dark green อัน
เขียว ไหนอ่ะ dark green เหรอ dark green dark green เกือบไป
นี้ดินี่นี่ อืมเกือบไป เกือบไป
อุ้ยเกือบหล่นเกือบหล่น
เฮ้ย พี่เอกอยู่กับมัมมี่แกว่า
ใจหายใจคว่ำอันไหนเนี่ยดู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 อึ๊บจึบไอ
เอ้ยหล่นเลยอ่ะโอ้โห
้ ยังอยู่ยังอยู่
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยฟ้าฟ้า ฟ้า
หล่นเฉย
โอ้ยโอ้ยเสียงเริ่มหายแล้วทุกคน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อึ๊บอันไหนอะขาวอะขาวอยู่ไหนอ้าวไม่ทัน
ใช่
เฮ้ยมันมีแบบโหมดผีด้วยอะพี่เอก
อยากเล่นผีอ่ะ
เออขอเล่นผีดีกว่า แล้วพี่ฝนไม่กลัวผีเหรอเฮ้ยก็กลัวนิดนึงอะจอร์จแต่ว่าอยากรู้อยากเห็นอะว่ามันมีผีจริงหรือเปล่า ไหนอะผี
ไหนไหนอะผี นี่ไง นี่ไงผี
ไหนเล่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 นอ่ะอ่ะเฮ้ยนี่ไงผีเออเออมาจริงด้วย
เลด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 เอ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบไป
อะไรเหรอ
มันล็อกพี่เอกไว้ตรงสีเขียว
เอามันแข็งเหรอ
ใช่
ขาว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 
ขาวขาวไหนขาวอ่ะ
ขาวขาวขาว
มีอันเดียวเหรอ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนั่นไงผีเจอแล้ว
อุ้ยอุ้ยเกือบไป เกือบไป ผีขี้แกล้งอ่ะ
เออผีขี้แกล้งมาก
นี่ยืนนี่แล้วกัน
อย่าไปไกลอย่าไปไกล
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
เฮ้ยหูผีมาจริงด้วย
เข้ามาล็อกพี่เอกไว้เฉยเลยอ่ะ
เออมันเข้ามาล็อกอ่ะน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลเอ้ยไม่ใช่น้ำตาล
เอออยู่ดีก็ ฟรีด สีเทา
โอ้ยตาเริ่มหลอกลวงแล้วอะ
เอาละ
อะไรต่อเนี่ยพิงค์เหรอ
สีชมพูชมพู ชมพู ชมพู ชมพู
ไปแล้ว โหตรงนี้มีหมีหลายตัวมากเลยอะ
เอาละเอาละ เฮ้ย ทำไมทุกคนผีมันต้องมาหาแต่พี่เอกอะ
ตาเริ่มลายเลด เลดเลด
red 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 จ้า
เออหือเกือบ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 
เฮ้ย มัน มัน ไอเนี้ย มัน
อะไร
แช่แข็งพี่เอกอีกแล้วว่ะ
แช่แข็งอีกแล้วเหรอ
เอ้ย แล้วทำไมพี่เอกโดนอยู่คนเดียวอะ
เอ้ย
อะไรเนี่ย เฮ้ย ผี คุณผี
น้ำเงิน
คุณผีนี่ยังไงอะ
ฮึบเออคุณผีนี่นี่
คุณผีคุณผีนี่ยังไงกับผมเนี่ย
ไปแล้ว เพื่อนตกไปหลายคนแล้วนะ
บาดูบาดู
บรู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 
เฮ้ย
เออมันจับแต่พี่เอกจริงด้วย
อะไรอะ เราไปทำอะไร
ไปเหยียบอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เหยียบ เออ ไปทางอื่นบ้าง แหม มาแต่เรา
มาแล้วอะไรเนี่ย yellow เหรอเร็ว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 มาแล้วเนี่ยโอ้โหอยู่กับพี่เอกไม่ดี
มามามา นั่นเอาอีกแล้ว <laughs> อะไรทำไมต้องมาลงที่เราคนเดียวอ่ะเฮ้ยสีฟ้า
ไอ้รีบไปฟ้าอยู่ไหนแล้วไอ้ไอ้โอ้ย
โอ้ ย
มัวแต่ยืนคุยอยู่นั่นแหละ
โอ
โหพี่เอก้ น่าเสียดายดูดิ
เซ็งเลยอ่ะ
เออดูดิเพื่อนได้ winner เลยอะโหเลยตัวใหญ่เลยเลยอดเลย
โอ้อะไรเนี่ย เราก็อยากยืนตรงนั้นมั่งอ่ะ
เอออยากยืนตรงนั้นมั่งอะมัวแต่แบบมอง้ผีของพี่เอกอยู่นี่แหละโหน่าเสียดาย
โอ เฮือ เฮือมันท่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้น่าจะหัวเราะเกินไปแล้วก็แบบหัวเราะงอหายอะไรอย่างงี้ป่ะลงไปนอน
โอ้โหนี่เขาหมุนตัวเร็วมากเลยฟืบ
นี่นี่ฟึบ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 อะไรเนี่ยยูนิคอร์น
อยู่เนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นก็มาเอายูนิคอร์นดีกว่า
นี่
เฮ้ยอยากตัวใหญ่บ้างมาแล้วพี่เอก
ดูดิ
เฮ้ยยูนิคอร์นน่ารักอ่ะ
<laughs> น่าสงสารยูนิคอร์นนะพี่เอกว่า
นี่
เรารีบมายืนกันดีกว่า
ยูนิคอร์นน่ารักสุดต่อไปสีอะไรสีอะไรสีอะไร
โหดูดิ ทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกแบบเพื่อนแบบบินไปเฉยเลยอะทำไมเพื่อนบินได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมพี่ฝนไปยืนสี
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอะเฮ้ยทำไมตกอะ
ก็พี่ฝนไปยืนสีเทาทำไมอ่ะ
เอาจริงเหรอเฮ้ยเมื่อกี้พี่ฝนไปยืนไม่ได้ยืนสีเทานะยืนสีน้ำตาลนะนะ
เออ สี ต้องยืนตรงกลางเลยไปยืนริมริมก็หล่นไปสิ
เอาจริงดิโหแต่แบบว่า
เออ จริงจิ
เออแต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็ขี่ยูนิคอร์นได้อยู่นะเนี่ย
อ้าวคนละสี
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนขี่ยูนิคอร์นอยู่อะตอนเนี้ยดูดิ
มันยังไม่หมดรอบไง
เออมันยังไม่หมดรอบ
น้องยูเลยให้เราขี่ไปก่อนพี่เอกว่าน่าสงสารยูนิคอร์นดิ
น่ารักอะ
พี่ฝนดูดิพี่เอกขี่ลงไปอะขาจมดินเลย
ขาหักแล้วเนี่ยตอนนี้ดูดิ
<laughs> บินไม่ขึ้นน่ะ
ยูนิคอร์นขาหัก
เออยูนิคอร์นบอกว่าเอาสองคนลงไปทีทำไมตัวหนักแท้
ยูนิคอร์นขาหักไปเลยอะดูดิ
โอ้ยโทมัสโอ้โทมัส
เออ ใครหรอเพื่อนมาหรอ
นี่ไงโทมัสไม่เจอกันต้องนานดูดิ
อ๋ อ
โหเสื้อสีลุ้งมาเลยเข้ากับยูนิคอร์นพอดีเลย
เป็น เป็น วี ไอ พี ด้วยทุกคนดูดิ
โอ้มีป้าย วี ไอ พี ด้วยอ่ะ
เออน่ารักจัด
โอ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเล่นอีกรอบนึงดีกว่ากำลังมันเลยอ่ะคราวนี้เราจะกลายเป็นอะไรอ่ะ
้ ไม่รู้เหมือนกัน
เออเดี๋ยวขอวนดูรอบๆสิอุ้ยนั่นไงมีเพื่อนแบบรอชิง winner อยู่สองคนน่ะ
ไหนอะ
ข้างล่างข้างล่างน่านได้แล้วใครเข้าวินไปอ่ะนี่ไงโอ้โหน่ารักจัดน่ารักมาก
อ้าวล่น อ๋อ ใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ใครก็ไม่รู้อ่ะมองไม่เห็นน่ะ
อะไรอ่ะ
พี่เอกยูนิคอร์นพี่ฝนหายไปแล้วอ่ะ
ก็หายแล้วหมดรอบแล้วไง
หมดรอบแล้วเหรอน่าเสียดายจังอยากแบบตัวใหญ่ขี่ยูนิคอร์นบ้างอ่ะ
เมื่อไหร่เราจะได้ใหญ่เหมือนเขามั่ง
ขออีกรอบนึงก็แล้วกันนะยังไม่หยุดยังไม่หายมันเลย
เฮ้ย
คราวนี้เราจะเอ้ยนี่พึ่งพึ่ง
พึ่งเนี่ยนะ
พึ่งพึ่งเอาพึ่งพึ่งเย้ได้พึ่งแล้ว
น้องผึ้ง
เอ้ยน้องผึ้งมาน้องผึ้งมามาแล้วเฮ้ยมาแล้วนี่ไงน้องผึ้ง
เฮ้ย น้องผึ้งกระโดดไม่ได้เอาแล้ว
เฮ้ยแต่แบบว่าเราจะต้องดูให้ดีนะเมื่อกี้พี่ฝนแบบตกแล้วอะ
ใช่แบล็คแบล็คนี่
ต้องดูมุมสูงอะเมื่อกี้แบบดูมุมนี้ไงมันก็เลยแบบมองไม่เห็นน่ะ
พี่เอกว่าแบบน่าจะไอ้นี่ได้นะเกาะเพื่อนได้อะมันจะสนุกมากนี่นี่
เฮ้ยกระโดดไม่ได้อะพี่เอกมุมนี้กระโดดไม่ได้นะเฮ้ยเพื่อนหล่นไปแล้วเห็นปะ
ใช่กระโดดไม่ได้อะผึ้งกระโดดไม่ได้อะ
เออกระโดดไม่ได้ต้องมองมุมสูงด้วย orange เหรอ
ออเรนจ์เหรอ
orange สีส้ม
นี่ป่ะ
orange สีส้มอือนิดเดียวเกือบตก
เกือบตก
โอ้ยเกือบตกทุกคน
ถ้าตกลงไปนะก็เรียบร้อยตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
light red ก็อันนี้ ดิ
light red light red อันนี้ต้องมองมุมสูงเมื่อกี้พลาดพลาด
พี่ฝนก็ยืนมินมินอยู่ดีอะ
ไม่หมิ่นนะ
Purple อันนี้ดิ
purple อันนี้นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหรีบวนกันกลับมาเลยนะ
โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะอีกนิดเดียว
เป็นไง
ไว้ขาวขาวขาว
เอาละทุกคนทุกคนสามัคคีชุมนุม ทำไมพี่ฝนวิ่งอ่ะ
วิ่งที่ไหนพี่ฝนไม่ได้วิ่งเขียวเขียวเขียว
นี่กรีน
เฮ้ยได้อยู่เกือบตกโอ้นิดเดียวใจหายใจคว่ำ
เราจะต้องตัวใหญ่ให้ได้
ใช่อยากตัวใหญ่อยากตัวใหญ่
อันนี้เหรอโหเกือบไป
เฮ้ยเกือบ เกือบนิดเดียว
เกือบ จิตเดียวเองทุกคนไม่ไปไหนหรอกอยู่กันดี
green green เฮ้ยเอาอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วพี่ฝนยืนอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมตกลงไปเฉยเลยอ่ะดูดิ
เอ้ยโอ้โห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 โอ้ยเกือบตก
พี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนก็ยืนอยู่นะ
เกือบตกอ่ะ
โหน่าเสียดายอ่ะ
พี่ฝนอยู่แบบมุมๆหน่อยอ่ะก็เลยหล่นวึบลงไป
จริงเหรอ
เออผึ้งมันตัวใหญ่ไง
โหน่าเสียดายจังเลย
เราก็เลยแบบดึงเราลงไปด้วยกับผึ้งเลยอ่ะแล้วผึ้งทำไมผึ้งไม่บินนะ
อุ้ยนี่เหลือ winner สองคนแล้วนะ
เอาเหรอเฮ้ย
ใช่
แย่แล้วทุกคน ทุกคนช่วยพี่เอกด้วย
orange ส้มส้มนั่นตกแล้วเอ้
ไอ้ยโธ
ย
่พลาดเลยโอ
โอ้น่าเสียดายโอ้น่าเสียดายเลยอะทุกคนดูดิโห
้ เกือบจะได้ตัวใหญ่กับเขาแล้วอ่ะ
เอออยากตัวใหญ่กับเขาบ้างอะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่ไง
เออน่าเสียดายจังเลยเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพี่ฝนด้วยนะคะ เอ้ยแล้วก็พี่เอกด้วย
ยังไงเนี่ย
วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
คราวนี้เป็นอะไรอะไฮฮิวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 หาไม่เจอเจอไหม
เอ้า
ไม่เจอ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะจ๊ะ
<laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า